ลือเลื่องเมืองวัฒนธรรม งามล้ำถิ่นบัวงาม สืบสานประเพณี วิถีไทยวิถีพุทธ สุดแคว้นแดนอีสานใต้ วัดป่าใหญ่คู่เมือง รุ่งเรืองวัฒนธรรม งามล้ำเทียนพรรษา สิริมังคลา อุบลราชธานี
พระใหญ่อินแปลง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเนรมิต ให้คนรักและเมตตา ให้ลุ่มหลง ดังต้องมนตรา เปรียบบุษบา รูปชมงาม ตกหลุม รักเธอเข้าแล้วยอมพี่ทั้งหมดหัวใจ ใจ มันหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมองมา หากบุญมี และวาสนา นำพา พ่อเนื้อทองให้เธอจงหันมองมา โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออยากได้แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอ สะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออย่า ได้แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ โอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ
มาแบบชมพูหวานๆนะครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับและใน
โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติเทศบาลเมืองวารินชำราบค่ะจากอุบลราชธานีนะคะ
ใช่ครับ ในช่วงนี้น้องๆก็จะได้ฟังคำแนะนำจากคณะกรรมการนะครับเชิญคณะกรรมการครับ
สวัสดีครับ ชุดสวยอีกแล้วนะ เหมาะสมสมวัยดีนะครับ แล้วก็นักร้องนะดูสง่างามสมวัยดีมากเลยนะครับ ก็ดูไม่เป็นเด็กประถมอีกแล้ว ดูโตดูสวยงามนะครับ พัฒนาได้ดี คราวนี้มีในเรื่องของการเต้นก็กล้ามเนื้อพัฒนาได้ดี เคลื่อนไหวได้ดีนะ แต่ครูอยากเพิ่มเติมในเรื่องของเหมือนที่บอกมาทุกโรงเรียนเลยคือ การที่เราจะเคลื่อนไหวหรือเรียกว่าเต้นเนี่ยมันต้องทำคลาส การทำคลาสคือทำแบบฝึกหัดการเต้นนะ มันก็จะมีแบบฝึกหัดเรื่องการวางมือ การยืด การมุมมององศาต่างๆ อย่างวันเนี้ยเวลาพวกหนูก้มเนี่ยมันก็จะก้มก้มไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดจะก้มจริงๆ มันต้องก้มทั้งตัว ลายมันจะยาวกว่า อะไรพวกเนี้ยถ้าไปทำคลาสใน YouTube ก็มีหาครูมาสอนก็ได้ ลายเราจะสวยขึ้นเพราะพวกเราเนี่ย ทักษะการเคลื่อนไหวได้แล้ว แต่อยากจะเพิ่มเติมเทคนิคเพื่อให้ไปต่อแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น แต่โดยรวมก็สวยงามและสมวัยดีครับ
ดนตรีก็เหมือนกันก็ได้ทำแบบ จะเป็นแบบต้นฉบับหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะไม่ค่อยได้ยินเพลงนี้ <laughs> แต่ก็ ทำได้มาตรฐานดีนะครับ ใช้ขลุ่ยใช้อะไรมาเป่าก็ดีนะครับ แล้วก็ จังหวะก็ค่อนข้างจะดีนะเพลงนี้ เรียบร้อยดีขอให้โชคดีนะครับ
ครับสวัสดีครับหนูชื่ออะไรลูกแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรธิดาอินทนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเฟสค่ะ
น้องเกรซ
เฟสค่ะ
น้องเฟสนะครับ <coughs> หนูเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีนะครับบุคลิกหน้าตา ก็ดี นะครับสง่าเหมาะที่จะเป็นนักร้องในอนาคตนะครับ และศักยภาพในการร้องก็ดีด้วย แต่นี้ ในช่วงที่ยืนร้องก็อารมณ์เพลงการโยกตัวก็ดี นะครับ นี่คือจุดเด่นของหนูที่มี แต่ทีนี้พอเลือกเพลงเพลงนี้มันตัวต่ำมันเยอะแทนที่จะหนูจะได้โชว์เสียงสวยๆการเอื้อนเพราะๆมันก็ เปิดช่องว่างให้หนูเอื้อนได้น้อยลงเพราะเพลงมันบังคับนะครับแต่สิ่งที่เราต้องปรับปรุงก็คือตัวต่ำนะครับเท่านั้นเองนะครับขอให้โชคดีครับ
หนูเสียงหวาน มีน้ำเสียงที่ไพเราะนะ บทเพลงที่หนูนำมาเสนอนี้นะคำมันเยอะนะคำมันเยอะแต่หนูก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ข้อควรระวังก็คือตรงเสียงเอื้อนเพราะว่า มีต้องใช้เสียงนาสิกเยอะใช่ไหมและคำมันเยอะเนี่ยการประคองเสียงบางทีมันยากอยู่เหมือนกัน นะ การประคองเสียงการเอื้อน นะครับบางคำมีพลิกเล็กๆบางคำอาจจะมีไม่ถึงล้วงไม่ถึงคำ บางทีเหมือนกับคำมันเยอะๆเนี่ยบางทีเราสลับคำก็เลยบางทีทำให้เราฟัง ที่เปล่งเสียงออกมาบางทีมันไม่ชัดเจน นะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้อีกนิดหนึ่งก็จะสมบูรณ์ นะครับก็ขอให้หนูโชคดีนะครับทีมทุกอย่างสวยสดงดงามอยู่แล้ว ตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นเองก็ไม่ได้เสียหายและมากมายขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณคำแนะนำจากคณะกรรมการนะครับ